เอาไว้ใช้เหรอครับเงินมาเนี่ย
เงินบ่ย่างดอกค่าลงทุน
อ๋อ
ลูกเก๊กลูกเก๊กเขาเอาเงินไปลงทุน
เออ
ก็เลยเฮ็ดคือลูกเก๊กบ่มีเงินเก็บมีแต่เงินลงทุน
ครับ
ได้บ่ได้ก็คุยกันอีกเที่ยนึงว่ากันอีกเที่ยนึง
อืม
แต่ขอให้ได้ลงทุน
อืม
เงินนี่อย่าไปเก็บไว้
อืม
เงินนี่อย่าไปเก็บไว้มีได้มาต้องเอาไปลงทุน
มันจังสิต่อ
มันจังสิต่อ เงินเก็บไว้มันเอาขี้กันไว้ก็คักก็บ่เสื่องกันออกลูกมาได้ดอกแต่บ่เอาไปลงทุน
โอ้ ความคิดดีๆครับ จาก เจ้าของฟาร์มโยฮัตสันนะครับ YoHan ฟาร์ม เสือกมันของนะเสือกเข้ามันของ นั่น มา สอดเด็ดสอดเด็ด พันงัวซ้อนเด็ดนั่นเขาแหลมๆนั่น ยังยังยัง อ่ะสวัสดีครับอยู่กับผมเดอะแม็คปูนด่วนครับผม ไฟช็อตครับ ปล่อยกระแสปล่อยกระแส เดี๋ยวมา สัมภาษณ์ เจ้าของฟาร์ม YoHan ฟาร์มครับ เสียนะครับเสียนะ
สวัสดีครับ
โอ้ เอา
อยากอยากรู้เรื่องหยังครับ
โอ้อยากรู้เรื่องกรีดยางเหรอครับ เป็นจังไหนราคาสมมตินี่ครับ
ราคาก็บ่ดีปานใด
อืม
รัฐบาลบ่ขึ้นให้
อืม อันยางนี่กรีดเองผู้เดียวป่ะครับเนี่ย
อีกผู้เดียวครับ
บ่แบ่งจะคนครับ
แบ่งผู้เดียวนี่ล่ะแบ่งสองคนกับแม่
เอาแล้วผู้อื่นบ่ได้นำบ่ครับ
บ่ได้แม่ได้ค่าหัวคิ้วไป ขายงวดละพัน
โอ้
พอนั่งให้กันปวดขา
อันนี้จักเมตรครับเนี่ย
มีดหนึ่ง
เมตรหนึ่ง โอ้ แผลยางเป็นจังไดครับเนี่ย
แพ้ยาง
โอ้ อันนี้มีเขาเนื้ออยู่รับในบ่ครับ
ข้างบนนั่นเล็กน้อยกรีด
แผลนี่ เล็กน้อยจีดวะ
อืมช่วงให้ปลาหัก
อ๋อ
จ้างเขาเขาไม่กรีด
ว่ามันรับใน
ข้างล่างนี่เจ้าของกรีดเอง
บ่ ง่ายบ่นี่จีดเองเนี่ย
จักแล้ว
โอ้เสมอเนาะเสมออยู่ครับว่ามันใส่ครบพุ่นละ โอ้อันนี้มันฉี่มันหนักนะ
เดี๋ยวผมสิซี้ให้เบิ่ง
โอ้ โอ้
จากนี่มานี่นะเจ้าของสวนกรีด
เออ
พ่อบาทนี่นั่นให้ปลาร้าหักจากนี่มานี่นั่นจ้างคนงาน
อืม
จากนี่มานี่เจ้าของสวนกรีด
อืมอืม
ตัดยางอยากให้งามบ่ต้องอยากขายครับ
อืม
ไปคิดเอาว่าเฮ็ดจังไหน
เป็นจังได บ่ให้งาม
บ่ต้องอยากขายยางตัดอยู่นอกๆเลย
บ่ บ่
แต่ว่าฮอดยามมันออกออกคือเก่าครับนี่มีดหนึ่งโป
เออ
ต้นใหญ่แล้วมันบ่ได้นั่นตัดยางอยากให้งามนี่เนี่ยเบิ่งหน้าเก่า
อืม อืม
นี่หน้าบ่พอปุ๋ยหน้ายางบ่พอปุ๋ยมันจะเป็นสิ
อืม อ๋อ
คือปล่อยสามปีบ่ใส่ปุ๋ย
อืม
สาเหตุที่บ่ใส่คือ มันน้ำยางออกหลายแล้วหน้ามันเน่ากับหน้ามันระเบิด
อืม
จีดจีดไปเนี่ยเนี่ยจีดจีดอยู่พี่มันจะแตกปะไปเลยน้ำไหลจากเลยมันเถอะน้ำยาง
อ๋อ อ๋อ
เขาเอิ้นว่านาระเบิด คือปุ๋ยมันหลายโพดปุ๋ยมันดีโพด
อืม
มันอยากออกยางอ่ะแต่คนบ่ให้มันออก
อ๋อ
มันเลยแตก
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับ
แต่มันออกหลายหนามันก็เน่ายางนะ
แล้วจักมีดครับงัดขายนะครับ
ก็ เอาความจริงหรือเอาความโกหก
ความจริงนี่ล่ะ
ความจริงนั่น ซีเมียดก็เหลือขายแล้ว
สี่เมียดนี่ขายได้เลย
ซีเมียดมันกลมมาเลยครับ
บ่ โอ้ยออกลายตัวนี้
ยางกลมเลยเนี่ย
อ๋อ
สาวกี่ตัวก็เจ็ดเมตร
อืม ตัวเพื่อหยังกันตัว
ตัวเพื่อได้ขายเขาไปขายน้ำเขาในร้าน
อ๋อ
<laughs> เขาบ่ซื้อแต่ว่าอยากซีเมียด
อ๋อ อ๋อแบบนั้นบ่
เขาบ่ซื้อครับยางซีมีดนะเขาบ่ซื้อถึงซื้อเขาก็ให้ราคาต่ำ
อันนี้คือหยังนี่คือหยังนี่ครับน้ำส้มบ่ครับนี่
อันนี้เขาเอิ้น กดยางพารา เขาเขียนว่ากดสิไปอ่านว่าน้ำส้มบ่ได้ครับแสดงว่าคนบ่เคยเรียนหนังสือ
บ่อ๋อ อืม
<laughs>
จากแล้วเห็นสีส้มๆเนาะ
สีส้มอยู่ครับแต่เขาเขียนวางสั้นผมก็ต้องตอบวางสั้น
อืม แล้วผสมหยังอีกบ่นี่ให้หยอดเลย
ผสมน้ำผสมน้ำสามลิตรสี่ลิตร
ต่อขวด
ขวดหนึ่งนี่ผสมได้กะติกห้าลิตรแหละครับเหลือเท่าใดก็ใส่ซ้ำนั่นล่ะ
อืม อืม
นี่ลงใส่ขวดห้าอันกะติกห้าลิตร
แล้วยางสวนนี่จักปีแล้วครับนี่
อย่างสวนนี่สิบเจ็ดสิบแปดปีแล้ว
โอ้ย เท่าแล้วตัวนี้
มาท่านในเท้าสู่คนบ่ได้คนเฒ่ากลัว
แล้วเอ่อมันได้จักปียาง จังสิตัด
ไม่พ่แมนไหม ยางสวนนี่มันสิเข้ายี่สิบปีแล้ว เพราะว่าตัดมานี่มันสิเข้าสิบห้าปีแล้ว
บ่
ตัดมาหนึ่งสิบ นาละนาละห้าปี
อืม
ตัดมาอย่างนี้นาที่สามใกล้สิเบิด
จักต้นครับแปลงนี่จักต้น
พันหนึ่งร้อยห้าสิบต้น
โอ้ แล้วแปลงคุณเนี่ยแปลงน้อยอ่ะ
แปลงน้อย หกร้อยก็ต้น
อืมแปลงนี้จักไรครับนี่จักไรครับ
แปลงนี้ประมาณยี่สิบไร่
ยี่สิบโอ้
ปลูกแปดคูณสาม
โอ้ แปดคูณสามเนาะ
แต่ตอนนี้พอถึงแล้วเพราะว่าต้นมันใหญ่ขึ้น
อืม ข้างล่างเป็นหยังครับ
ข้างล่างเป็นสวนหญ้าให้งัวแต่ว่าบ่เคยตัดให้งัวจักเทียบ่มีเวลาค่าเอาแต่เงินอย่าง
สวนหญ้าอ๋อ อ๋อ จังไหนยังว่าข้าวแต่เงินอย่าง
โอ้ยยางมันได้ดีกว่าเลี้ยงงัวเนาะลุยยางก่อนน่ะ
บ่ อ๋อ
งัวก็กินเฟืองกินหัวอาหารไป
อืม
ซื้อหัวอาหารให้กินมื้อละสอบก็สามอตีไปสามร้อย
อืม
เฟืองอีก เฟืองอีกนี่ ตีไปอีกร้อยห้าสิบ
อืม
เป็นมื้อหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบจะตัดยางได้มื้อละสามพัน คิดเอาว่าสิเอาอีหยังก่อน
อ๋อ
แต่เหลือระยะเวลาตัดยางอยู่อีกแค่เดือนเดียว
อืม
แต่ตัดจากนี่ในระยะหนึ่งเดือนเนี่ยคือผมต้องตุนเฟืองไว้ประมาณพันก้อน
อืม
ปีละพันก้อน ปีกายพันก้อนเหลืออยู่ประมาณร้อยกว่าก้อน
โอ้ย คันยางได้ดีก็ตัดแล้วก็ปั่นหมูปั่นฟองเนี่ยเด้อครับเจ้าของสวนครับ
ปันบ่ได้ตัว ทุนก็เจ้าของลงเอง
เอ้า
งานเกี้ยหญ้าเกี้ยโง่กับเจ้าของลงเองอ๋อก็ได้ก็ได้แต่กรรมสิทธิ์
เฮ็ดจังไดหมู่จังสิได้บัดนี้
เอาละวะ
โอ้โห
ให้อยู่กรรมสิทธิ์แต่ว่าอยากได้มาตัดเอา
โอ้เอาจังซั่นบ่
จังสั้นแหละครับ
โอ้
ตัดยางกับพ่อได้เลี้ยงแม่พ่อได้ส่งงวดรถพ่อได้พาแม่ไปหาหมอซื้อรถก็ได้
อืม อืม
ขั้นห่างๆนี่ก็ว่าสิเฮ็ดโม่ผสมอาหารงัวนี่
อืม
แต่อ้ายเพิ่นซื้อเกียร์โล่มาให้แล้วครับ
อืม
มากับมาต่อปลายเกียร์มันก็สิเหลือย่อยอยู่ข้างหนึง ไว้สำหรับขึ้นมาปั้นโม่
อืม
สิปั้นแบบระบบไฮดรอลิกหรือสิปั้นแบบ จูงโซ่เอาก็จักบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ด
ผสมหญ้าแล้วก็ผสม เอ่อ แป้งขี้แป้งบ่
ครับสมสมเฟื่อง
เป็นโม่โม่ตั้งนะครับ
ผมจังจริงๆแล้วก็อยากเฮ็ดโม่ตั้งครับแต่เบิ่งเหตุการณ์เบิ่งก่อนว่าสิเฮ็ดโม่ตั้งหรือสิเฮ็ดโม่นอนโม่ตั้งเนี่ยใบมันแพงเหลือเกินใบมันใบละ สองพันสี่ร้อย ใส่ประมาณห้าใบ
ถ้าโม่นอนเฮ็ดใบเองได้
ถ้าโม่นอนนั่น ซื้อใบรถเกี่ยวมากับใบละยี่สิบห้าบาทครับเฮ็ดจังได๋ก็ได้
อืม
<laughs> แต่ว่าโม่ตั้งมันสิดีกว่า
อืม อืม
โม่นอนก็ดีคือกันแหละแต่ว่ามันก็ บ่ทอโม่ตั้งผมว่า แต่กับว่าเนี่ยเดี๋ยวเฮ็ดเบิ่งกันว่าสิเอาโม่นอนหรือโม่ตั้งแต่โม่นอนนี่
เป็นหยังคือว่าไปซื้อโม่ที่เขาเฮ็ดสำเร็จ
โอ้แพงครับ
แพงวะ
งบเจ้าของเฮ็ดเอานี่ตีไว้ประมาณ
โอ้
บ่เกินสี่หมื่นครับ
อืม
บวกลบนิดหน่อย
ใช้ได้จริงว่าเฮ็ดแล้ว
มันต้องใช้ได้สิครับเขายังเฮ็ดได้ขาย
อืม
สี่หมื่นนี่ก็ตีไปประมาณจัก สองคิว
อืม ต่อโม่หนึ่ง
แม่น สองคิวต่อมื้อนึงก็เลี้ยงงัวได้แล้วสิบกว่าตัวนี่หรือว่ายี่สิบตัวเนี่ยผมยังไม่รู้ว่ามันสิเลี้ยงงัวได้ส่ำใดแต่ว่าผมว่า คิดว่ามันคุ้มค่าแล้วก็หญ้าเฮาก็บ่ต้องได้ใส่หลาย
อืม อื
อ่าเฮาก็
ม
บ่มีหญ้าก็ต้นกล้วยต้นหยังก็อ้อยบ้านนี่ก็มันบ่อึดบ่อยากก็ซื้ออ้อยเขาแหน่ซื้อมันเขาแหน่
โม่ใส่กันเลย
โอ้ยบดใส่กันเลยครับ อาหารใดที่งัวมันกินได้บ่ตาย บ่กินได้แต่กำมกต้นแหละ
อืม
ใส่เข้าไปรด
โอ้ เป็นจั่งซั้นเนาะครับเนาะ เอาไว้ใช้ล่ะครับเงินบัดนี้
เงินบ่ยั่งดอกค่าลงทุน
อ๋อ
ลูกเก๊กลูกเก๊กเขาเอาเงินไปลงทุน
เออ
ก็เลยเฮ็ดคือลูกเก๊ก บ่มีเงินเก็บมีแต่เงินลงทุน
ครับ
ได้บ่ได้ก็คุยกันอีกเที่ยนึงว่ากันอีกเที่ยนึง
อืม
แต่ขอให้ได้ลงทุน
อืม
เงินนี่อย่าไปเก็บไว้
อืม
เงินนี่อย่าไปเก็บไว้มีได้มาต้องเอาไปลงทุน
มันจังสิต่อ
มันจังสิต่อ เงินเก็บไว้มันเอาขี้กันไว้ก็คักก็บ่เสื่องกันออกลูกมาได้ดอกแต่บ่เอาไปลงทุน
โอ้ ความคิดดีๆครับ จาก เจ้าของฟาร์มโยฮัตสันนะครับ YoHan ฟาร์ม
ครับผม
อ้าวสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม